ข้อคิดนี้ท่านทั้งหลายคงเคยได้ฟังมาบ้างแล้วว่า หัวที่อยู่สูง และเท้าที่คิดว่าอยู่ต่ำ แต่ถ้าเท้าพาเดินไปในที่ดีๆแต่หัวคิดแต่สิ่งที่ไม่ดีทั้งวัน ไม่รู้ว่าหัวกับเท้าจะเรียกว่าอะไรสูงกว่ากันบางทีก็ต้องพิจารณา ถ้าเท้ามีหัวเหมือนกับหัวคิด แต่เท้าที่มนุษย์บอกว่าต่ำกว่าหัวแต่กำลังพาไปในที่ที่ดีๆเหมือนกับบางคนที่เราอาจจะมองว่าเขาคือคนต่ำต้อย แต่เขาไม่เคยคิดอกุศลกับใคร ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้มีทรัพย์มากมายอะไร แต่ว่ามีน้ำใจแบ่งปันสิ่งเล็กๆน้อยๆให้แก่กัน คงจะมีความต่างกัน กับบางคนที่รู้สึกว่าสูงและยิ่งใหญ่ แต่ว่าไม่เคยคิดที่จะแบ่งปันอะไรให้กับใคร รวยอยู่เพียงลำพังรวยแบบเหงาๆอยู่อย่างนั้น เท้ากับหัว ขอเปรียบเทียบว่า ถ้าหากว่าการที่เราไม่ว่าเราจะมีฐานะสูงหรือต่ำ แต่ว่าสิ่งที่เรากระทำอย่างสม่ำเสมอ คือพยายามพาจิตของเราให้เป็นกุศลให้ได้ในทุกขณะจิต จะคิดจะพูดจะทำอะไร ก็ให้เป็นไปในทุกขณะจิตในฝ่ายกุศล ใครจะบอกว่าเราต่ำคงไม่ได้ เพราะว่าใจเราไม่ได้คิดเรื่องเสนียดจันไรอะไร คิดแต่เรื่องที่จะสร้างสรรค์ต่อไปอย่างนั้นนั่นแหละดี